สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้แม่บ้านยุทีจะพาเพื่อนมาทำ เส้นหมี่ขาวผัดซีอิ๊วค่ะ เรามีเป็นคะน้าต้นใหญ่เส้นหมี่เป็นแบบอบแห้ง ไข่ใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หมูที่ใช้ไม่เยอะนะคะใช้อยู่ประมาณ150กรัมค่ะแม่บ้านจะได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็น วิธีการหมักหมูให้นุ่มค่ะ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไป1ฟอง ไข่มี3ฟองที่ใช้นะคะ1ฟองนี้เราจะหมักหมูก่อนผงชูรสนิดหน่อยสำหรับท่านที่ทานนะคะแต่เป็นผงรสดีแทนผงชูรสก็ได้แล้วก็ ใส่เป็นซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้าเครื่อง มีไข่มีซอสหอยนางรมนะคะ นี่ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วแค่นี้เองค่ะ พอคลุกเคล้าได้แล้วเราก็ เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ในช่วงระยะที่เราเตรียมของอย่างอื่นก่อนที่จะนำลงไปผัด ก็ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะอันนี้กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนแกะเปลือกไว้แล้วค่ะ ช่วงนี้เราก็ แช่เส้นหมี่ขาวเอาไว้นะคะ ก่อนที่จะเตรียมผัก คะน้าเป็นคะน้าต้นใหญ่ค่ะ เราก็ตัดส่วนใบนั้นออกก่อน แล้วก็ส่วนที่เป็นลำต้นที่มันแข็งนะคะเราก็ปอกเปลือกนอกออกที่เป็นเปลือกแข็งๆออกเราจะใช้เฉพาะส่วนเนื้อในที่มันเป็นส่วนที่อ่อนๆนะคะส่วนนี้อันนี้ก็ได้แล้วทั้งส่วนที่เป็นก้านเป็นใบ นี่ก็ ทำเตรียมทุกอย่างหมูก็นุ่มพอดีได้พอดีแล้วค่ะ ตั้งกระทะ เติมน้ำมันสำหรับผัดน้ำมันพืชน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ นำกระเทียมที่เรา แกะแล้วก็ทุบสับให้ละเอียดใส่ลงไปผัดให้กระเทียม สุกมีกลิ่นหอมนะคะมีสีเหลืองๆแล้วค่อย ถึงจะนำ เนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้ใส่ไปผัดรวมกัน ปริมาณกระเทียมก็เอาที่เพื่อนๆชอบนะคะแม่บ้านที่ชอบกลิ่นหอมกระเทียมก็จะใส่เยอะหน่อย เป็นกระเทียมจีน ต่อไปค่อยนำหมูที่เราหมักเอาไว้เทใส่ลงไปผัดรวมกันค่ะ ช่วงที่ผัดนี้ก็เปิดไฟความร้อนปานกลางค่ะ หมูจะได้ไม่แข็งถ้าเปิดไฟ แรงไปหมูก็จะ สุกแข็งถึงเราจะหมักเอาไว้ ก็ จะไม่ค่อยนุ่มนะคะถ้าต้องการให้หมูสุกนุ่มไฟร้อนปานกลาง และถ้า วิธีอีกวิธีนึงก็คือ เราจะต้องเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะใส่ไปทีละนิด ทำให้หมูนั้นสุกนุ่ม ไม่แข็ง หมูเริ่มสุกในระดับหนึ่ง เราก็จะมาเติมไข่ลงไปค่ะ เกลี่ยหมูเอาไว้ฟากหนึ่งแล้วก็เทไข่ใส่ลงไป ไข่นี่ใช้เป็นไข่เป็ดก็จะหลายๆท่านก็กลัวว่าจะขาว ไม่ขาวนะคะ เราทำเป็นมันจะไม่ขาว ไข่เป็ดนี่จะอร่อยด้วย มีกลิ่นหอมดีแม่บ้านที่นี่จะชอบมากเลย ถ้าเลือกได้มีไข่เป็ดจะใช้เป็นไข่เป็ด มันได้ปริมาณเนื้อไข่ที่เยอะ ไข่แดงก็เยอะ ไข่ขาวก็เวลาทำก็จะสวยดีค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้มันไปทั่วบนกระทะ เพื่อที่จะให้สุกแล้วก็กรอบดีก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่จะทำให้ไข่ที่เราใส่ลงไปไม่ขาว ถึงจะเป็นไข่ไก่ก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้ ให้ ไข่นั้นสุกออกกรอบเลยค่ะ นี่ก็ค่อยนำ ส่วนที่เป็น เส้นหมี่ขาวที่เราได้แช่เอาไว้นะคะ เทน้ำออก เอาออกจากน้ำที่เราแช่เอาไว้ นำใส่ลงไป นี่ก็เส้นนุ่มนิ่มแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องไปเติมน้ำในกระทะเยอะนะคะ สีสันที่ขาดไม่ได้เพราะว่าเราทำผัดซีอิ๊วนะคะ ก็เติมซีอิ๊วดำลงไป ปริมาณซีอิ๊วดำก็เอาที่ชอบนะคะ ไม่มากที่จะใส่เยอะ เอาความหวานถ้าเป็นเส้นหมี่ขาวเนี่ยเขาจะมีความจืดมันจะ หวานยากหน่อย เราก็จะใส่เยอะกว่าที่เป็นเส้นอย่างอื่น ใส่ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะ ผงชูรสก็ เติมไปสำหรับคนที่ชอบที่ทานได้นะคะ คนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ปรุงนัวต่อ ด้วยซอสหอยนางรมประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ มีเป็นซอสฝาเขียวด้วยค่ะ ซอสฝาเขียวนี่จะให้กลิ่นหอมนอกจาก รส นัวแล้วก็มีความหอมแล้วก็ซีอิ๊วขาวเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เส้นหมี่เข้ากับเครื่อง หมี่ขาวที่แม่บ้านยุทีใช้ก็เป็นหมี่ขาวแบบอบแห้งนะคะ มีขายตามร้านทั่วไปก็ มักจะมีความจืด เวลาเราปรุงรสเราก็จะ ใส่เครื่องปรุงเยอะหน่อยแต่ละอย่างนะคะ ทั้งรสหวานรสนัว แต่ถ้าเป็นหมี่ ที่เป็น หมี่เส้นสดก็มีนะคะ หมี่เป็นเส้นสดแล้วก็ไม่ต้องแช่น้ำนาน แค่ล้างๆเอากลิ่นออก เพราะว่าถ้าเป็นเส้นสดจะมี กลิ่นเหม็นอับ แต่ถ้าเป็นหมี่แบบเนี้ยผัดง่ายกว่ากัน พอรสชาติได้แล้วนะคะ เราชิมดู เส้นก็กำลังดีเลย แล้วก็ค่อยมาเติมผักค่ะ ใส่ส่วนที่เป็นก้านคะน้ากับต้นคะน้าลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนนี้มันจะแข็งเราก็ผัดให้สุกนิ่มก่อน ค่อยมาเติมส่วนที่เป็นส่วนใบลงไป เพื่อนๆไม่ต้องเกรงว่าเส้นจะขาดจะเละนะคะ ถ้าเราแช่น้ำให้เส้นนิ่มเส้นนุ่มดีแล้ว เวลาเราลงผัดในกระทะเนี่ยเราไม่ต้องไปเติมน้ำเยอะ ถ้ามันแห้งก้นกระทะแห้งแล้วก็เหยาะน้ำแบบนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องไปใส่เยอะไม่งั้นแล้วเส้นที่เราผัดเนี่ยจะเละได้ง่าย ความนุ่มมันได้ตั้งแต่ตอนที่เราแช่น้ำแล้ว นี่ก็มาใส่เป็นส่วนใบของคะน้าค่ะ ใส่ลงไปคะน้านี่ก็สำคัญนะคะ ผัดคะน้าเนี่ยผัด ถ้าได้เป็นเลือกคะน้าที่เป็นคะน้าอ่อนๆได้ยิ่งดีนะคะ ถ้าเราเลือกได้ถ้ามันมี มันก็จะช่วยทำให้อร่อย นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ ความอร่อยวันนี้ เส้นหมี่ขาวเป็นหมี่แห้งหมี่อบแห้งนะคะ ที่มีขายทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อตามร้านค้า ใช้แค่ห่อเดียว นี่ก็ถือว่าได้แล้ว เส้นเหนียวนุ่มไม่เละ หมูก็หมัก เป็นหมูนุ่ม เป็น สูตรความอร่อยที่เอามาแบ่งปันกัน นี่ ตักใช้ส้อมตักให้ดูเลยค่ะ เส้นไม่ขาดไม่เละนะคะ แต่ว่าไม่แข็ง นี่ก็ถือว่าใช้ได้ อร่อยมากปรุงแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบรสที่ออกหวานก็เติมหวานไปอีกได้นะคะ ความนัวนี่ขนาดนี้ก็พอดี นี่ก็ พร้อมตักเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวผัดแห้ง หรือก็จะเรียกนิยมเรียกว่าผัดซีอิ๊วนะคะ เป็นเส้นหมี่ขาว ปรุงรสก็เหมือนปรุงรสก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเราก็ปรุงแบบนี้ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้ค่ะ แต่ได้วันนี้ ไม่มีพริกไทยป่นค่ะ นี่ก็ปรุงเอาตามชอบเลยค่ะ ท่านเพื่อนชอบเมนูเส้นๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปใหม่ๆของช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านและผู้ติดตามทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ